ที่นี่มีรถกอล์ฟให้ขับด้วยนะ
อ๋อทางนู้นก็สวยนะอยากจะเป็นโดรน
สระว่ายน้ำนะคะ Hi ทุกคนวันนี้เราก็เจอกับช่อง Miro Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวกับสถานที่รีสอร์ทนะคะ สวยมากทุกคนที่นี่มีรถกอล์ฟให้ขับด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะขับไปชมสถานที่กันนะคะ นี่นะเราก็จะขับรถ คือมีบริการรถกอล์ฟให้ด้วยนะคะ คือเยี่ยมชมสถานที่นะ นี่เลย เป็นเรือนไทย อย่างนี้เลยนะ บรรยากาศคือได้มากเลย เหมาะกับคนที่รักสงบ คนจะพามาดูเตียงนอนนะคะ คือแบบโอเคมากเลยทุกคนแบบ สบายมากแล้วก็แบบชั้นของกินของอะไรคือครบ เลิศมากทุกคนนะ นี่นะคะทุกคนจะมีร้านปิ้งย่างแบบนี้ด้วยนะ นะคะเราก็จะพามาดูเรือนไทยนะคะ นี่เลย ก็คือมันจะมีเคาน์เตอร์ด้วยนะคะสำหรับทานอาหารอะไรแบบนี้ เรือนไทยจะมี2ห้องนะคะเปิดออกมาก็คือแบบนี้เลยพื้นที่ห้องมันคือกว้างมากทุกคน มีครบเลยนะคะผ้าละหมาดก็มีนะทุกคนทีวีแอร์อะไรครบเลยทุกคน คืออีกห้องนึงก็จะเป็นประมาณเลย นี่นะคะจะเป็นห้องนอนเรือนไทยนะคะ ก็คือเป็นเรือนของอเจ้าอะไรแบบนี้ทุกคน คือมันโอเคมากเลยพื้นที่คือนอนได้6คนนะ สวยมากลองชมพื้นที่ ใช่ไหม คนจะมีวิวเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ส่วนตัวเลย คือลึกมากนะทุกคนคือสามารถแบบผู้ใหญ่เด็กอะไรอย่างนี้ก็คือเล่นได้เลยมันจะมีส่วนลึกแล้วก็ส่วนไม่ลึก คือแล้วก็บรรยากาศคือริมทะเลเลยทุกคน มีสไลเดอร์นะทุกคนสำหรับเด็กๆที่แบบอยากเล่นสนุกสนานกันอะคือมีบริการให้ด้วยนะคะรีสอร์ทนี้คือปังมาก มันจะมีแถว เป็นทะเล คือ สระน้ำอ่ะมันจะเป็นส่วนที่มันริมทะเลแหละทุกคน เป็นทะเลแล้วก็อีกส่วนนึงก็เเป็นสระน้ำอ่ะทุกคน เนี่ย มีเจ็ตสกีมี ไอเจ็ตสกีบริการให้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจ คือสามารถติดต่อทางเจ้าของเพจนี้ได้เลยนะทุกคน เปิดเร็วๆนี้นะคะ นี่นะคะทุกคน มันก็จะมีโดมนะคะ อันนี้คือยังไม่เปิดแต่หลังโควิดหมดนี่คือเปิดแน่นอนนะทุกคน สวยมาก คือได้บรรยากาศแบบพัทยาเลยทุกคนก็คือเป็นวิวทะเลวิวแบบมีต้นสนอะไรแบบเนี้ยคือโอเคมากทุกคน ส่วนตัวคือชอบบรรยากาศเงียบๆสงบอะไรอย่างนี้ สวยทุกคน